ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ กับร้าน Golden เติมเกม บริการเติมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกตั้งมากมาย สามารถเติม ยู ซี เกม PUBG Mobile ราคาถูกไวปลอดภัย สามารถเติมได้ที่เว็บและ Line Golden เติมเกม มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ อาโยสวัสดีครับ ใครที่สนใจอยากจะเติมเกมนะครับ ขอฝากร้าน Golden เติมเกมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ โอเค ไปลุยกันเลย
ได้ได้ได้ อืมกูดักหัวคันไดนะเดี๋ยว บนหัวบนหัว
ข้างล่างพี่ข้างล่าง อุ้ยอุ้ยอุ้ยฝั่งตรงข้ามพี่ฝั่งตรงข้าม
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ตัวมาร์คสองตัวครับ
ใช่ใช่ใช่ฝั่งนู้น
ผมไม่มียาด้วยอะ ยิงให้ได้ปะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ออกมาได้นะครับ
มันออกแล้วมันออก
สองตัว
โดดออกแล้ว
ออกมาได้จริง สวย
มันก็
เยี่ยมแดนเดี๋ยวขอเก็บยาก่อน
ไม่ใจเอาซะเลยไม่ใจเอาซะเลย
มันก็จะไม่มีของเลย กินยาก่อนครับ
ข้างล่างข้างล่างซ้าย
หลับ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 
ไปไปไป มา
โอเค
ลงพี่
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยทางอื่นยิงด้วย
หมดยังอ่ะ
ข้างนอก
ต้องออกซ้าย
พี่ออกไปไม่คุ้มอ่ะพี่
อันนี้ตัวน็อก
ต้องเอาซ้ายต้องเอาซ้าย
อ๋อ โอเคแสดงว่าตรงนี้หมดตรงนี้เคลียร์ละ
ออกซ้ายออกซ้าย
เดี๋ยวฝั่งข้างนอก
มันออกมาซ้าย
มาพี่มามา กล่องพี่หลัง
หลังกระแพงหลังกระแพงกระแพงขวา ซ้าย
มันจะไม่
สวยสวยพี่สวยสวยสวย
จอสองสามหัว
เดี๋ยวเดินขวาดีกว่าครับ เพราะว่าตรงนี้มันไม่ค่อยโอเคเดี๋ยวไปเดินทางขวาดีกว่า
อืมอืม
ไปครับตามมันครับสี่คน
มีแต่ ยู เอ็ม พี อะ
หน้าผม เจ็บ เจ็บ อุ้ยเจ็บ เจ็บมาก ตรงนี้ สวย มีอีกนะ มีอีกนะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวไปช่วย
เฮ้ยมีคนมาอีก
Thank you.
นี่ไง
เจ็บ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 
ได้ได้เดี๋ยว
น็อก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 
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ มามามา
สวย
ต่อต่อต่อ
ต่อครับต่อครับ ได้ยินนะได้ยินได้ยินได้ยิน
ได้ได้เน็ตอยู่เน็ตอยู่เน็ตอยู่ให้มันเน็ต
เหนื่อยเหมือนกันเหนื่อยเหมือนกันพี่ อุ้ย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 ลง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 
Help!
เฮ้ย
เอาแล้ว
Watch out!
ข้างบนฟรีวะ
เฮ้ยเชี่ยแล้ว โอ้โห
เป็นไรไม่เป็นไร เล่นเลยเล่นเลย
ขอปั๊มยาแป๊บได้ปะแป๊บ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 
เล่นเลยเล่นเลย
เสร็จละเสร็จละลงไป
อุ้ยมันให้ลงโพล ตามมาโพนะ
ไหนตัวเนี้ย
Marked a location.
โอเคโอเค อยู่โพอยู่โพ
บ้านไกลบ้านไกลบ้านไกล
น็อกน็อก แต่มันมีสองตัวว่ะเฮีย เบสข้างบนนั่นน่ะบนระเบียงด้านบนอ่ะ
ดูเราละ ไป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 
Watch out!
ระเบียงเนี้ยมีสองตัว เฮ้ย เอ จี แอล วะน่ะ อืม
Thank you.
โอ้โหมีคนด้วยนะ
แล้วแล้ว พี่พี่ค่อยๆเล่นพี่ไม่ต้องไปปะทะก็ได้พี่เดี๋ยวผมลงไป
ได้ได้ได้อยู่โพอยู่โพรถ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้โตนบ้านนี่ยังไงเนี่ย ให้แต่ร้อยพี่ร้อยพี่
กำลังลงพี่ชายพี่ชายอย่าพึ่งพี่ชายโอมานะพี่ชายบัตรกรรม
เฮ้ย เร็วเร็วเร็ว ใช่ใช่ใช่
พี่แป๊บนึงใกล้แล้วน้องถึงแล้ว
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวมาเลยมาเลย
โอมโอมโอมไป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 หนึ่งสองสาม
เหลือตัวเดียว
มันหายไปอยู่ตรงไหนวะ
มีมี มีมีมี
เฮ้ยหน้าแดง
ตรงนั้นละตรงนั้น
Thank you.
อืม
เฮ้ยมีตังค์อยู่นี่หว่า
เดี๋ยวผมขอไปซื้อ
ซื้อก่อนได้ผม
เฮ้ยมี
ของก่อนพี่
พี่นะพี่
ได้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 
มีตัง สามสิบบาท เฮ้ย อุ้ยหมดครับหมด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 อะไรวะเนี่ยทีเนี้ย What the heck What the heck นี่เลยคนร้อย
มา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 
อืมไม่เจอคนนะพี่
ชุบมาก็ตายมามามา
มันเฮ้ยมีคนพี่บนฟ้าบนฟ้าพี่ฟ้า
มามา เน้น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 
ลงแล้ว
มาอีกมาอีก
ข้างหน้าพี่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าซ้ายพี่ซ้ายซ้ายซ้าย
มาอีกมาอีก นี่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  เฮ้ย
ไปพี่ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเฮ้ยข้างหลังมาพี่
เอ๊ะผมไม่ได้วะ
buggy buggy มา buggy มาหลังกำแพงหลังกำแพงเตรียมพี่เตรียมพี่ เตรียมเตรียมหนึ่งสองสาม จะเอาอะไรมาไหวอ่ะพี่ สงสารว่ามีตัวเดียวด้วยอ่ะ
สามตัวอยู่
ใช่พี่ครับ
ข้างหน้าพี่ข้างหน้ามีคนโดดอยู่พี่พี่ข้างหน้าพี่พี่
นั่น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 
ออกมาออกมาออกมาผมยิง เออ
ไม่ใช่เอาจริง
เก็บของพี่เก็บของเก็บของ ดูปืนพี่ดูปืนดูกระสุนหน่อย
ไปไปไป
เจอ
ดูตังค์หน่อยตังค์หน่อย
โอ้เจริญ
จะได้เก็บไป
เจริญไม่มีตังค์
อุ้ย
เฮ้ย
อ้าวไอ้น้อง อ้าวไอ้น้องเล่นผิดบ้านแล้วอ้าวจังหวะนี้ไป เอฟ บี ไอ Open up ดูซ้ำ
ใช่ใช่ใช่ หลังนี้หลังนี้
โหเชี่ย
ไหนว่าต้นไม้หน้าต้นไม้หน้าไหนโอม
เนี่ยเนี่ย ขวา เนี่ยขวาเลย
ก็บอกว่า
ตรงไหนวะ
ขนาดมันวิ่งอยู่นะ
เนี่ยเนี่ย เนี่ยนะ
ต้นไม้หน้าต้นไม้หน้าต้นไม้ซ้ายขวาแต่ เอาดิ เฮ้ยมันตายแล้วเพื่อนมันคงไม่วิ่งกลับมาเช็คลมหายใจมันหรอกนะ
เป็นไงล่ะเฮ้ยเฮ้ยมองมี่เหลืองเหรอมึง มองมี่เหลืองเหรอเฮีย เจอ
บนเขาเมื่อกี้
ไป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 น้ำมันเต็มเราก็ลุย
เฮ้ยเอ้ยมาละมาละ
ผมจะลุยกันมานานแล้วหนึ่งสองสามเฮ้ย
สวย
เฮ้ย buggy มา buggy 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 เอามันพี่เอามันเอามันเอามันจอดจอด
สวยเฮีย
เฮ้ยจักรยานจักรยานหนุ่มจักรยานขวาขวาหนุ่มจักรยานหนุ่มจักรยาน
อืมอืม อืม
ตายแน่ ไปไม่รอดเออฆาตกรรม
อืมอืม
บ้านหน้ามีพี่บ้านหน้ามีบ้านหน้ามีบ้านสองชั้นบ้านสองชั้นอยู่ตรงหน้าต่างยิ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 ง
มามึงมามึงโดน เน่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 บ้านลายบ้านลาย
ตายมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วบ้านฟ้าบ้านฟ้ายาวบ้านฟ้ายาว
บ้านลายเพื่อนบ้านลาย บ้านลายบ้านลาย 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 หนึ่งสองสามไปมาหนึ่งไป
หนึ่ง
โอ้
โอ้โหมันมีอีกว่ะ
ขี้หูระเบิดแล้วอ่ะ
เกือบตายหมดเกือบตายหมดเฮ้ย
Thank you.
แป๊บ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 
เพื่อนผมแม่งหิวแสงจัดอะ
อีเวนต์มีคนพี่อีเวนต์มีคน
เจอคนไม่ได้อะ
อีเวนต์อีเวนต์
เหนื่อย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 
อีเวนต์มีคนไปครับพี่น้อง
เฮ้ยมันบวกแล้ว
ไปเอ้ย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 ตัวดักพี่อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยบนเขาบนเขา
เฮ้ยมีคนดักโอ้โห
โอ้แล้วรถเราจะระเบิด
มี มีประเด็นนะไปไปวับไป
อ่า
เฮ้ย
สะพานไม้ป่ายแยมโจยโซปาโวหารในเจ้าจึงงดงามแลเลย โอ้ คนยังคือฟ้าข้ายังคือน้ำน้องงามคนงามสิ่งเราเราลา ทางหนังหางไม้หางน้ำเหนือหลาพี่เชื่อนางฟ้าเทพิดาบนดอย
เฮ้ย
ให้เจ้านกน้อยจะเพิ่งคอยจม คนรักลงดอยลมยังสุขลมไม่เพื่อใจ
เฮ้ย
พี่เชื่อในล้อมดมทุกลมเหมือนใจ ไม่ได้ต้องการที่จะเป็นตำนานรัก
เออ
แต่ใจของพี่นั้นก็เพียงแต่รักกันนานๆเมื่อได้ชมแก่เสียพิดาพิดาโน
Awesome. Awesome.
ขี่ผมหา
ไอ้
เหนื่อยยัง
ไม่ได้ตามที่เขาบอก
นี่
มันอยู่บนเขาไอ้เบส เฮ้ย ลืมเราฝั่งมี
Watch out!
ในร่อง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 ร่อง
ฝั่งมีฝั่งมี
มีมีมี
น้ำร่องน้ำโอ้โห
อุ้ย
โอ้โหน้ำมันหมดแดน
ดุมจอได้ดุมจอได้ดุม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 จอได้เอ้ยอย่า
ได้ไงวะ เฮ้ย
อุ้ยเกือบตายโอ้ดุมจอได้ดุมจอได้ดุม
แดนชุบก่อนมึงอย่าเพิ่งเล่น
ความยาวเพื่อน
ทำได้ไงเนี่ย
รอมึงรอ
oh no oh my god
เออรอมาฟังเสียงมันเดินเอา
โอ้
oh no oh no
มันขึ้นโพไมเบส
แม่ง
โอเค
คนหนึ่งแม่งลงบอกแล้วขึ้นพรมหนีได้
เฮ้ยเห็นละ น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
Thank you.
เฮ้ยหลังนี้ นักซอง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  นักซองครับนักซอง นักซองครับนักซองครับพี่พี่
อืมอืมอืม
Awesome.
ในในอันนี้ในห้องน้ำนิรภัย
มีว่ะ
มันพี่มันมัน มันมันบอกเลย
มีข้างนอกด้วยว่ะ
อืม
น้องหนึ่ง
อืมนี่
คนนั้นไหวชิวพี่
ใจเย็นนะครับ
ถ้าหนึ่งหนึ่งนี่สบายพี่คนนั้น
จังหวะนี้เนี่ยปั๊มยาก่อน
เออ
ตายละ
เล่นที่ไทย
เราน็อกไปหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ยิงไปเมื่อกี้หนึ่งเหลือตัวท้ายนะครับ เราวิ่งเข้าวงก่อน มีที่ warp ปะ ไม่มี
ไงเบส
Awesome.
วิ่งอย่างเดียวนะครับขึ้นพรมได้ปะอันนี้พรมมันหรือเปล่า
ฝากฝาก พี่ชายฝากฝากช่อง stream เพื่อนผมด้วย
โอ้โหพรมมันน้ำมันหมดทุกคน
ได้ได้ได้เดี๋ยวเข้าไปติดตาม
วิ่งจ้า ข้างหน้าเนินโล่งนะครับ เดี๋ยวเราต้องปา smoke เล่น
นี่
ไลฟ์กัน
เอานะ
ที่ที่
ตอนกลางคืนนะพี่มาเล่นด้วยกันได้นะพี่
คานก่อน
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปตามให้เดี๋ยวชวนเพื่อนเข้าไปดู
ดีนะครับระยะมันใกล้ครับ เราสามารถกดนอนได้อยู่ ยังไม่มีคนด้วย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเลยวงวง
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ย ข้อเสียของที่ warp นะครับ คือมันจะบอกตำแหน่งนะที่ว่า warp ไปตรงไหนเห็นไหมครับ
ตรงนั้นมี warp อ่ะเห็น
เฮ้ยมี
มันก็ค่อนข้าง
ไหมเพื่อน
เราต้อง
จะเห็นชัดโอเค
Let's fight together.
โอ้โห
เราเล่นบ้านได้ เล่นบ้านได้ จังหวะนี้ไปเล่นบ้านนะครับ
เหลือกี่คนเนี่ย
เข้าบ้านก่อนบ้านไม้นะครับบ้านหน้า
ไอเบสเราต้องหาที่เล่นดีกว่านี้ว่ะมันขอบวงเกินเพื่อน
โอเค ตรงนี้ตัวเดียวนะครับ
กูมี
บ้านซ้าย อันนี้จะไป teleport มัน
ต้องรีบต้องรีบเลยวะ
เดี๋ยวเราปา smoke เล่นนะครับ เพราะว่าเหลือตั้งแปดตัวนะครับ
ไม่งั้นกูเข้าประตูว้าไปแดนไม่ได้
ไม่รวมทีมเราก็เหลือห้าคนนะ โอเค เดี๋ยวเก็บ option พวก smoke พวก warp ก่อนนะครับ เพราะว่า warp กับ smoke เนี่ยค่อนข้างจะสำคัญนะครับ
มั่นใจว่าเข้าประตูว้าไปแดนไม่ได้
ระเบิดแล้วก็ระเบิดไฟก็เช่นกันนะ ระเบิดไฟก็ไว้สำหรับปาเช็ครอบๆนั้นนะครับ
เออ
ถ้าเกิดว่าเขาไหม้เนี่ยเขาก็จะลุกขึ้นมาเองนะ
แต่
ซึ่งถือว่าดีนะครับ ส่วนระเบิดเนี่ยต้องปาให้โดนจริงๆนะ ถือว่าก็ปาใกล้ๆก็ได้ก็จะลด damage อยู่ แต่ว่านั่นแหละ ผมคิดว่าระเบิดเนี่ยคุณเก็บไว้หลังจากที่ปาไฟโดนใส่แล้วแบบมันขยับ
ห้องน้ำเนี่ยนะ
Marked a location.
เดี๋ยวเราขยับไปเล่นหินหน้านะครับ เล่นตรงนั้นไว้เพื่อน
ประตูเปิดอยู่แต่กูไม่แน่ใจว่ามีคน
เล่นไปเล่นไป คอยดูให้
สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ที่คนเหลือตั้งแปดคน
เดี๋ยวให้ support เล่นนะครับ
นี่แน่กูก็งงอยู่ ไปเดินตามเบสไปแดนเบสมันสโมกเป็นทางให้แล้ว แดนอยู่นั่นเดี๋ยวกูเดินตามเบส เผื่อห้องน้ำข้างหน้าไม่มีไง
โล่งนะตรงนี้
มันเข้าไปเลย
เราไม่เจอคนนะครับ ต้องใจเย็นๆ ตอนนี้พยายามกระโดดหาก็ไม่มี แต่ว่าสันนิษฐานนะครับน่าจะอยู่ฝั่งซ้ายนู้น
หลังไอ้เบสหลัง
Watch out!
ฮะ
หลังเนี่ย
Watch out!
ไหนวะ
เสียงรุด กูว่า
อุ้ย ไฟจริงด้วย เนี่ยครับ โอ้โห ไม่โดน สวยเพื่อน สี่สุดท้าย ด้านซ้ายไปที่แดนบอกอะเฮ้ยยังไง
Watch out!
กูว่านี่แหละ
เห็นแล้ว
Watch out!
น้องหนึ่ง น้องหนึ่ง
เหตุไอ้แดน
เหลืออีกสอง เหลืออีกสอง มันตายวงหนึ่ง
มาร์กล่ะว่ามีคนเปล่า
อ่านคิวฟีดนะครับ ท้ายวง
ไม่รู้เนี่ย
มันตายวงหนึ่ง เหลือสองเพื่อนเราต้องทำแล้ว เร็ว
เฮียกูเห็นกระโดดออกมาจากห้องน้ำไม่รู้มีคนหรือเปล่า
เดี๋ยววับไปแล้วเร็ว
โอ้โหแล้วยาโคตรเยอะไอเบสหน้าเรามีนะเว้ยปาเนตมาหาพวกกูเมื่อกี้ มาดิกูเดิน
ในพุ่มในพุ่ม
Awesome. We're the best.
Winner winner chicken dinner โอเคครับ ใครที่ชอบนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ไม่สบายอย่างหนักต้องขออภัยนะครับ ที่ว่าอาจจะไม่ค่อยมี energy เหมือนเดิม แต่ว่าเราก็สามารถพบกันได้นะครับในไลฟ์นะครับ เอ่อเกือบทุกวันนะ แต่ว่าเดือนหน้าก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ โอเค แต่ว่าไว้เจอกันนะครับ เดี๋ยวตารางการทำคลิปแล้วก็ไลฟ์สดออกมา แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบใจกันนะครับ ขอบคุณสำหรับวันนี้ครับผมครับ